ีเด้อพี่น้องทุกคนพอดีจะมาแต่งงานายนั่นอีกแล้วเด้อใครที่อยากแต่งงานอยู่ในกรุงเผาเนาะมีทั้งหยุดประจ,จำแต่ไปสอยเงินดับเด้อม,มันนี้งานที่หนึ่งคือต้องการเป็นแหม่มี่เลี้ยงน้องนึงเด้อเริ่มต้นที่หนึ่งสามพันบาทถึงหนึ่งห้าพันบาทมองเหตุงานมีแมนูตอ๋วเดทอะไรกันบ,บ้างเนาะที่สองในจังที่จังเอ็นซีคนมีมาสามตเนาะขอคนทีอ่ามีประสบการณ์เคยเป็นที่แบบสองวาก่อนเด้อ ส่วนนางอันที่สองก็จะเป็นงานที่อย่างน้องเงินเดือนเหมือนหกถึงหมื่นเจ็ดมองเหตุการณ์ในแนงซินาคาริ่งเนาะมีในจนังมีสามดวงบ่มีซับเปลี่ยนเด้ออนาทีก็คือเบิ่งน้องหนงึ่งคนอายุสองปีพิสัยถือยางในส่วนของน้องเนาะมี่ันยุทธนาสีเมืองเบอยุทธโอที่หาเลยส่วนนางอันที่สามก็เป็นงานบริบานทั่วไปเงินเดือนลงตึงอยู่ที่หน,นึ่งหมื่นสองพันบาทมองเหตุการณ์ในแนวดูบ้านเนาะมีจังมีสีคุบ่มีซับเปลีย่ยนเนาะส่วนนางอันที่ ที่จะเป็นงานในปารไปสาวยิ hand, citizens, no? ้จับเราะมเด่นเหมนหาที่เหมือนปบป้องเหงานี้เมนดูเอกไปสสามสิบเนาะวิ่ในจังหาคนบนนีจับอย่างเตาหนตจูนเดิงานสเามุงจูนาทีเป็นนาทีเดหนอกแบบเกินด้ได้อย่างส่วนของเราเนาะ่วนงานในปานที้ยังองไปสาวินกับอีกอนึงห้วยฟ้าเนาะเดอนเหมือนหาวินในจังอยูสาคนบนนีจับอย่างเตาหนแนจูเดินานสิบเอ้ม่งจูงนาทีเนาะ ในตอที่เบงมองเบ้คุ้ไอหนูสีเดือนดูเล่าจากในส่วนค้องน้องแต่งานสุดทขายก็คือเป็นแมบาตนครัวเงินเดือนเงินหามองเห็ุงานในเมนูสมุนไพรนีมาจากสามคนบริินทอย่างเด้อได้ที่จะใงาน่อยอังปในนมตสมารถเขามาขอไปสมัครเะอยู่ที่คนคองเขาสมัครงานหน่ที่ที่ขาให้ที่ระวังรอบหางานเด้อสหลับวนนี้จะลาไปก่อนเด็ทุกคนสบายดี